จ้าอันนี้เป็นตลาดชุมชนนะจ้าเนาะตลาดชุมชนของบ้านห้วยเดื่อ จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า ที่ชาวบ้านนำเอาของป่าเนาะค่ะเป็นตลาดของป่าที่มาขายนำริมทางเนาะจ้าก็จะเป็นผลไม้เนาะค่ะเป็นผลไม้เป็นกับข้าว เป็นหวายเนาะจ้าเป็นหวายเป็นปลา นี่นะจ้าเป็นภาพโดยรวมของตลาดจ้า ตลาดที่คนส่วนไปเขาก็เอิ้นว่าตลาดกลางดงนะจ้า นี่คือชาวบ้านมาจับจ่ายใช้สอยแล้วค่ะชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาที่ใส่ทางสัญจรเส้นนี้นะจ้าเพิ่นก็สิจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะจ้า เป็นกับข้าวไปเฮ็ดกินแลงจ้าแล้วก็เป็นของฝากก็ได้ นี่นะจ้าอยู่ติดริมถนนนะจ้าทางผ่านอุดรเลยนะจ้า นี่นะจ้าถ้าได้ผ่านได้แวะเส้นนี้ก็แวะได้อค่ะตลาดชุมชนอีกแห่งหนึ่งค่ะของคนอีสานเฮานะจ้า เป็นตลาดใหญ่อยู่จ้า คนซื้อของเยอะแยะเลยจ้า เป็นกล้วยปิ้งแล้วจ้าเป็นกล้วยปิ้งก็มีข้าวโพดต้ม ข้าวโพดปิ้งนะจ้าทุกอย่าง โอ้ปิ้งปลาค่ะเป็นตาแซ่บจ้าปิ้งไข่ปลา ขายไม้จังไดเนาะจ้านี่
50 บาท
50 บาท นี่เนาะค่ะโอ้ปิ้งปลารสจ้า ปิ้งปลารสปิ้งปลาขาวจ้าปลาขาวมีไข่พร้อมเป็นตาแซ่บแล้วค่ะกินกับส้มตำ
แซ่บเลยค่ะ
จ้า นี่ค่ะ
ส้มตำอร่อยสุดยอดนะคะ ป่าธรรมชาติพ่อ เดือน
อืม อันนี้หมักข้าวเม่าใหญ่ อ๋อหมักข้าวเม่าใหญ่เด้อค่ะนี่ นี่ก็เป็นตลาดชุมชนอีกแห่งหนึ่งแล้วค่ะที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะบ้านท่าเดื่อ จ้ะอันนี้ มาอย่างน้องค่ะนี่
ไม่มัน หมักแข้ง หมักแข้ง
หมักแข้งอ๋อหมักแข้งนะค่ะ ผลไม้ของอีสานที่เขาเฮ็ดกินเล่นเป็นอาหารว่าง นี่เนาะค่ะอาหารอีสาน แกงหวายค่ะกับหน่อไม้เนาะจ้ะเฮ็ดสำเร็จรูปไว้พร้อม ค่ะ ปิ้งไข่ปลาสลิด จ้ะอันนี้ก็ไข่นกกระทานะจ้า ตอนะคะนี่ตอ
โอ้ยแม่เสียมานั่นแต่ต่อให้ขายของเนี่ย
จ้าเป็นตลาดนัดอาหารของคนอีสานเนาะจ้า นี่ก็ดักแด้เนาะจ้า อาหารผักพื้นบ้านจ้า โอ้อันนี้น่องงัวค่ะน่องงัว อืม
ดักแด้จ้ะแม่50 บาทจ้า น้องงัวปะคะ
มาขายของอยู่ที่ซื่อ
จ้า อ๋อค่ะนี่เป็นเห็ดไข่นะคะนี่เป็นเห็ดกอนะคะเนาะเห็ดกอ
มันยางไปซื้อร้านเพิ่นยังว่าจะซื้อเท่าไหร่ยังว่า
กอใหญ่ ดอกแดง
ก้อนนี่มันพื้นบ่คะเจ้าพี่ ๆบ่มันหวานเด้
อืม
อันนี้ก็หวาน
ๆอ่านี่เห็ดไข่จ้ะ
จ้ะ บ่เส้นหัวมันเหรอยังบ่เส้น
อืม เป็นตัวต่อเนาะจ้ะเนาะ
ตอน
ตัวต่อหนึ่งแกงใส่น้ำมันสมแซ่บหลายจ้ะ แซ่บหลายเนาะค่ะเนาะนี่ไปค่ะค่ะ ไปค่ะที่ขายต่อเนาะจ้า เป็นตลาดชุมชนค่ะตลาดชุมชนที่ขายของป่า ขายของพื้นบ้าน เห็ดไข่จ้ะ
เอ้จ้า
อันนั้นเห็ดไข่ปลาแล้วค่ะไข่ปลาเสียมาปิ้งไข่ปลาสลิด
ปลาสลิดค่ะ
จ้าไข่ปลาสลิด